เราตั้งข้อสงสัยได้ไหมว่าเฮ้ยปกติโค้ชอ้นเขาก็เป็นคนที่ได้สิทธิ์นะครับเรื่องของการทำทีมค่อนข้างจะต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อา อืม ค่ะ
ที่ตามที่เราทราบกันนักเตะที่โค้ชอ้นได้มีการดึงตัวมาต่างชาติในชุดนี้ก็ที่ผมเคยบอกไว้ว่ามีเพียงแค่อัสนาวิมังกัวลัมคนเดียวที่โค้ชอ้นไม่ได้ดึงมาที่เหลือนะครับวิเลนโมต้าไอแซคคอนนี่เองลอซานาดูมบูย่านะครับหลายๆคนอิรฟานฟันดี้ที่เข้ามานะครับก็เป็น
ค่ะ อืม
นักเตะที่โค้ชอ้นเองก็พยายาม request ไปแล้วก็
ค่ะ
ทีมบริหารเองเขาก็จัดการมาให้นะครับอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แอบเซอร์ไพรส์ว่า
ใช่ค่ะ เซอร์ไพรส์มาก
โค้ชอ้น request กลับมาเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นบ่อยเพราะว่าตามปกติแล้วโค้ชอ้นเขามีแนวทางในการทำทีมที่มันชัดเจนนะครับแล้วสื่อนะครับก็วิเคราะห์กันว่าไม่มีผิดพลาดเนี่ยโค้ชอ้นจะไปเมืองทองจะไปลงทางด่วนที่เมืองทองสุดท้ายโอ้พลิกระเนระนาดเลย
อา ค่ะ อืม อืม พลิกล็อกเลย <chuckles>
ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้จริงๆการท่าเรือเนี่ยก่อนที่จะตั้งโค้ชอ้นกลับมาคุมทีมหรือว่าอาจได้ดีลกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
การท่าเรือแว่วมาว่าเขาสนใจที่จะดึงโค้ชญี่ปุ่นพยายามจะหาโค้ชญี่ปุ่นของเตย
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะเอามาทำทีมนะครับต่อจากโค้ชโชที่มานั่งตำแหน่งรักษาการนะครับกุนซือชั่วคราวตรงนี้ไปซึ่งอยากได้โค้ชญี่ปุ่นแหละแต่ว่าสถานการณ์มันอาจจะปรับปรับในการเปลี่ยนว่าเฮ้ย
อืม
เอาเป็นโค้ชอ้นกลับมานะครับอันนี้ผมตั้งข้อสงสัยว่ามันมีโอกาสไหมที่ทีมบริหารที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะ
ค่ะ
request เองไหมว่าเฮ้ย
อืม
ลองไปคุยกับโค้ชอ้นหน่อยไหมเฮ้ยลองดูไหมอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเรามองในมุมว่าโค้ชอ้นจะเดินเข้าไปหาผู้บริหาร
ก็อาจจะ
เองเลยไหม
เออ
มันอาจจะยากหน่อยไหมอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนประกาศลาออกเองนะครับอันนี้เราอาจจะมีมุมที่ตีต่างขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นมุมว่าผู้บริหารอยากให้โค้ชอ้นกลับมามันก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมมองว่าโอเคแหละโค้ชอ้นจะไปขอตามข่าวหรือว่าผู้บริหารจะมา
ใช่ค่ะ ใช่ อา ใช่ค่ะ
request หรือจะมาคุยกับโค้ชอ้นเปลี่ยนแปลงตรงนี้อันเนี้ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่า
ค่ะ
ผลงานจากนี้ของการท่าเรือจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนที่โค้ชโชคเข้ามาทำทีมเองโค้ชโชคก็พาทีมเอาชนะเจ้าเจงได้นะครับ 2-1 ในศึก
อืม ใช่
ACL2 มันทำให้สถานการณ์การโอกาสมีการเข้ารอบของการท่าเรือ
ค่ะ
มันพลิกขึ้นมาเยอะเตยมันดีกว่าเยอะแล้วเนี่ยในภาพที่เราเห็นกัน
อืม ค่ะ
ภาพรวมเป็นทีมมันกลับมาดีนะครับอันนี้เป็นช่วงที่โค้ชอ้นคุมการท่าเรือก่อนจะมีการแยกทางเตะที่ BG นะครับเกม ACL2 นะครับก็โค้ชอ้นก็เคยคุมมาแต่เกมที่ชนะเจ้าเจงคือการไปเยือนน้องเตย
ค่ะ
ถ้าโค้ชโชคก็เป็นคนขัดทัพไปนะครับเราเห็น
แล้วก็
วิธีการหลายอย่างของโค้ชอ้นที่ทำทีมก็โอเคแหละไอ้เรื่องจะกลับมาไม่กลับมา มันเป็นเรื่องของเบื้องหลังไปแล้วแต่จากนี้โค้ชอ้นจะดีแค่ไหนเดี๋ยวว่ากัน
ใช่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ